ยุโรปอะไรเขาจะเริ่มเรืองอำนาจ นะทางเอเชียเรายังใช้บั้งไฟนะ แต่ฝั่งนี้เขาก็สร้างตึกสร้างบ้านสร้างความเจริญความเจริญแล้วในสุดแล้วก็มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากยิวเป็นคนฉลาด พออำนาจของโรมอำนาจของยุโรปมาแผ่อะไรต่างๆเนี่ยคนยิวก็ถูกกระจายกระจายไปหมดแล้วไปอยู่ออสเตรเลียอยู่อะไรต่างๆอยู่
สเปนอยู่ไหนอาจารย์
สเปนอยู่มาทางนี้เรื่อยๆนะครับตอนนี้
อยู่กับ
หลังจากนั้นเนี
ใช่ไหม่
ย
กระจายไปทั่ว
ก็ มี
ไม่ได้ยิน
คนพอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง เขาก็ล่าอาณานิคมกันนะ คนฝรั่งเศสโปรตุเกสอะไรก็มาประเทศไทย อังกฤษพวกนี้ก็มาอังกฤษก็ไปบุกปาเลสไตน์เหมือนกันฝรั่งเศสก็ไปล่าอาณานิคมปาเลสไตน์ แล้วพอดีอังกฤษกับฝรั่งเศสหรืออะไรต่างๆที่ไปเนี่ยก็ไปคบค้ากับพวกอาหรับเพราะมันมีน้ำมัน นึกออกไหมพอมีน้ำมันมีอะไรก็ กับพวกอาหรับเนี่ยตีกันพวกอาหรับไม่ชอบยิวเป็นไง คนฝรั่งเศสคนอังกฤษก็เลยไม่ชอบยิวไปด้วย ยิวก็เลยถูกขับไล่กระจัดกระจายหนีไปข่มเหงหนีไปรัสเซียหนีไปนี่หายไปดินแดนนี้ไม่มีพวกอะไรพวก อาหรับยึดหมดเลย
สร้าง
ลบแผนที่ยิวไม่มีประเทศเลย
โทเปโด
ไม่มีประเทศไม่มีอะไรเป็นร้อยปีเลย หายไปจากแผนที่โลกแผนที่โลกไม่มียิวเลย ยิวไปอยู่ที่รัสเซียอยู่ที่เยอรมันออสเตรียอยู่โปแลนด์อยู่อะไรต่างแอบก็อยู่รักษาความเป็นยิวไว้ ตอนนี้ไม่มีแล้วนี่ไม่มีแล้ว อาหรับยึดหมดแล้ว
แต่ตอนนี้
เพราะอาหรับก็ทำการค้ากับฝรั่งเศสกับอังกฤษ
ปาเลสไตน์
ทำน้ำมันยิวหายไปเลย
เป็นยุคที่ไอ้มุสลิมเข้ามาครอบครอง
ใช่
เป็นช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ <coughs> ยิวก็เลย ไปอยู่เยอรมัน
ผมเรียนหนังอยู่ผมหนัง
ซะส่วนใหญ่ พอไปอยู่เยอรมันเนี่ยยิวเก่งมากสิ่งที่ยิวไม่เหมือนชาวบ้านคือว่ายิวเก่งเรื่องของ ธนาคารเรื่องของตลาดเก่งมากคิดเลขทำอะไรต่างๆทำการค้าเป็นคนอื่นทำไม่เป็น
อังกฤษก็มาครอบครอง
เราต้องคิดว่า ยุโรปสมัยก่อนมันก็เป็นบาบาเรียนเป็นคนป่าเถื่อนยุโรปก็นมัสการต้นไม้ผีสางเทวดาภูเขาพระสุพระอะไรนี่เหมือนกัน นะครับแต่ยิวเนี่ยเขารู้จักพระเจ้าตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์แล้วว่าโลกนี้พระเจ้าสร้างไม่มีผีสางตีแบเทวดาเลยความคิดของยิวจะฉลาดกว่าคนอื่นแต่ในยุโรปในสมัยอิตาลีโรมไหว้เจ้าไหว้อะไรยิวรู้ว่ามีพระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้สร้างแผ่นดินโลกฉะนั้นความคิดเขาก้าวหน้ากว่าพวกนี้เยอะ คนยิวเนี่ยเวลาบอกว่าไปค่ายมีกี่คนเราบอกว่าประมาณ378ยิวเขาจะมีประมาณเขาจะบอกตัวเลขเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
โอ้โห
เด็กยิวจะถูกสอนให้อย่างนี้อย่าประมาณให้รู้เป๊ะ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 เขาจะตอบความถูกเป๊ะเลยเขาจะถูกสอนแบบนี้ เราประมาณ เขาไม่ใช่แบบนี้นั้นแนวคิดอะไรตอนนี้ก็อยู่ใน เยอรมันเนี่ยยิวก็เลยความรู้ความคิดอะไรเขาก้าวหน้ากว่าคนเยอรมันเยอะ
เจริญ
เพราะว่าทำการค้าก็รวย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 เอา ก็คนเยอรมันก็ไม่ชอบ ไล่ยิวออกพอไล่ยิวออกระบบธนาคารไม่มีใครทำต่อก็ไปเชิญยิวเข้ามาอีก เชิญมาไล่ออกเชิญมาพอเชิญมาก็ยิวก็รวยอีกนี่รวยอีกเหมือนกับประเทศอินโดนีเซียที่ไม่ชอบคนจีนไง มีชุดหนึ่งที่ฆ่าคนจีนคนจีนหนีมีผู้หนึ่งหนีมาอยู่บ้านคริสตจักรของผมอยู่ทุกวันนี้ เป็นคนอินโดนีเซียคนต่างด้าวหนีมา เพราะเขารู้สึกว่าคนจีนนี่มีเงินเยอะ ไล่คนจีน ยิวก็เลยถูกไล่ออกแล้วจนเดี๋ยวฮิตเลอร์บอกว่าโอ้ถ้ายิวอยู่ยิวต้องปกครองนี่ฮิตเลอร์เลยฆ่ายิวฆ่าไป6 ล้านคนนะ6 ล้านคนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ ลมแก๊สฝังดินฝังนั่นไปโอ้โห
โหหลาย
ยิวลำบากเลย ใช่ไหม
แล้วมา
ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง พอเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
เอาศพ
ก็มีลบอะไรกันแต่ละอย่างใช่ไหม เสร็จแล้วก็
ทำขุดหลุม
คนยิวที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่รัสเซียอยู่อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังรักแผ่นดินเกิดของเขาอยู่ คนพวกนี้ก็เป็นไงฮะค่อยๆส่งเงินมา
รวบรวม ติดต่อกัน
และเอาคนไปซื้อที่ดินคือซื้อทีละนิดทีนี้ทุกตารางนิ้วของประเทศอิสราเอลปัจจุบันนี้ซื้อมาจากอาหรับทั้งสิ้น ซื้ออาหรับไม่มีตังค์นี่
ไม่ได้เอาเงินจ่าย
อยู่มีตังค์อ่ะ
อืม
ก็ขายก็ซื้อลึกเข้าไปซื้อลึกเข้าไปซื้อลึกเข้าไปหมอราชวงศ์ฟิลิปบอกว่าคุณไปดูนะถ้าสีเขียวสุดตรงไหนก็คือเลยตรงนั้นก็ของอาหรับละ ไอ้ที่เขียวเขียวของเหลียงยิวหมดเลยทะเลทรายเหมือนกันแต่ยิวทำให้มันเขียวได้ ส่วนที่ไม่เขียวนั่นคืออาหรับอาหรับที่ไม่เป็น ยิวฉลาดมากคือซื้อ
อาหลับ จ้ะ
พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยิวก็เลยตั้งรัฐอิสระขึ้นมาเลยชักธงชาติยิวขึ้นมาเลย อาหรับไม่พอใจมากว่าเฮ้ยอยู่ๆมันมีประเทศขึ้นมาได้ยังไง
ธงขาวกาดาว
ใช่ไหมไม่ชอบอาหรับก็จะไล่ให้มันออกไปอีกเพราะอาหรับบอกเมื่อก่อนมันไม่มีนี่นะยิวบอกว่าเมื่อก่อนก็อยู่แต่เขาไม่สนใจก็จะไล่ยิวออกอย่างเดียวเลย ยิวก็เลยเป็นรัฐขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองชักธงชาติยิวขึ้น ตั้งเป็นรัฐอิสระมันก็รบกับอาหรับทุกวันนี้มันยังรบกันอยู่
ใครเป็นผู้นำตอนนั้นครับอาจารย์
นะ
ใครเป็นผู้นำ
ว่ามีหลายคน
อาจจะขึ้น
โมเสสดายันก็เป็นคนหนึ่งที่เก่ง
โมเสส
นะครับแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีอีกหลายๆคนที่เป็นทหารมา แต่ยิวนี่เขามีตังค์เนี่ยมาจากรัสเซียส่งเงินมาส่งแล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มมีประเทศใหม่ๆเนี่ยเขาล่องเรือมาเพื่อจะขึ้นฝั่งนะคนอังกฤษไล่ไม่ให้ขึ้นฝั่งเลย
องค์กร
อังกฤษนี่ไม่ใช่ดีนะ
คุ้มครองเยรูซาเล็ม
อังกฤษไล่เรือของยิวอะไม่ขึ้นฝั่ง
อันนี้ประเพณี
ก็ต้องลอยลำไปตาม
อันนี้ประเพณี
คนยิวไม่ชอบอังกฤษเท่าไหร่นะ
ชอบอยู่
เพราะคนอยากให้ยิวมานี่เพราะถ้ายิวมานี่จะค้ากับพวกอาหรับไม่ได้
อเมริกันชอบ
ไม่อยากให้ยิวมีประเทศ เห็นกับพวกอาหรับอาหรับไม่อยากมีอยู่แล้ว
ไม่น่าตอน
ดังนั้นกีดกันมีการกีดกันอยู่แรกๆฝรั่งเศส
เราไม่ เดิน ไม่ด้วย
อังกฤษเนี่ยก็กีดกันยิวอยู่พักหนึ่งนะ ตอนแรกที่ยิวจะมาเป็นประเทศ แต่ยังไงก็ตามเขาตั้งเป็นประเทศจนได้พอตั้งเป็นประเทศก็ฟื้นฟูประเทศใช้ภาษาของเขาซึ่งไม่ได้ถูกใช้ไปเป็นเวลาโหนานมากหลายร้อยปี
ฮิบรู
กลับมาใช้ฮิบรูอีกครั้งหนึ่งได้เขาบอกนี่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก นี่ก็ ยาวนะ ทั้งหมดนี้จะออกสอบ
ไม่ทันด้วย เป็น
เพราะพระเยซูก็เกิด คริสเตียนก็เลยแผ่ไปนี่แผ่ไปอียิปต์เอสเรแผ่ไป แต่ว่าอาหรับก็ยังมีอยู่ เนื่องจากคริสเตียนเนี่ย มีเยรูซาเล็มมีอะไรเนี่ยคริสเตียนก็เลย คาทอลิกอ่ะคริสเตียนก็เลยอยากจะให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปทำสงครามตอนนั้นทำไม่ถูกนะ สงครามครูเสดเนี่ยเราไปรบกับเขาเนี่ยเราไปข่มเหงฆ่าอะไรเขาเนี่ย ก็ไม่ดี คริสเตียนก็มีอำนาจในโรมมีอำนาจใช่ไหม
การเมือง
คริสเตียนโรมก็เลยยกกองทัพไปลุกลาน ว่า ยึดพื้นที่ นะครับ ตอนนั้นยังไม่ใช่ ยิวยังไม่มีพื้นที่นะ ยังไม่มีประเทศยิวนะครับไปยึด พื้นที่ เขาอาหรับก็สู้สู้สู้ สู้กันโอ้โหตั้งหลายปี เดี๋ยวแบบไปแพ้ใครชนะใครชนะก็ครอบครองเยรูซาเล็มใครแพ้ก็ถอยไปก็รบกันอยู่นะรบกัน ปัญหาคือบางที สันตะปาปาเป็นผู้นำทัพไปอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้พวกอาหรับก็รู้สึกว่าคริสเตียนโหดร้าย
สนุก
เขาไม่ชอบ แต่รบไปรบมาสุดท้าย อาหรับ คนนั้นชื่อ ซาลูไม่ใช่ซาลูแมนซาลูแมนนั่นมัน Lord of the Rings ไอ้คือเรื่องชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นแม่ทัพของอาหรับเก่งรบชนะเบ็ดเสร็จเลย
หนังเรื่อง Kingdom of Heaven หรือเปล่า ที่เขาทำเป็นหนัง น่าจะเป็นช่วง
แล้วก็ยึดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
War of Crusades
อ๋อ
ยึดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคริสเตียนแพ้
วอวาง
แล้วก็ยึดไว้แล้วไปทำโดมไว้เลย
วาง
ทำอะไรหลายๆอย่างไป ต่อมาปี 600ปีต่อมาปี600ใช่ไหมประมาณ600ก็
Kingdom
มหมัดก็เกิด
แค่ดี
พอมหมัดเกิดเนี่ย เยรูซาเล็มเป็นของมุสลิมแล้ว เป็นของมุสลิมแล้ว ก็ แล้วก็มหมัดก็บอกว่าเยรูซาเล็ม กับเมืองเมกะเนี่ยก็เป็นสองเมืองที่สำคัญ สำหรับเขาแล้วก็เขาก็เชื่อว่า ไอ้ มหมัดขึ้นสวรรค์ที่
เมกะ
เยรูซาเล็มนี่แหละ เมืองเยรูซาเล็มก็เลยกลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญ
สองสามศาสนา
ของพวกยิว
กับ
คริสเตียนกับพวกมุสลิมสามชาติสามประเทศ
เรียนรู้สึกเรียน
อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นมาเรื่อยๆ จบไปไหม โอเคต่อไป สร้างพระวิหารจนถึงพระ